โอเคก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Gold and Glory กันอีกแล้วนะ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่นอาชีพโจรนะครับ แล้วก็ mastery ผมจะเอาอันที่สองนะ เพราะว่าอันอื่นคือมันไม่ใช่ meta นะครับ น่าจะเป็น mastery อันที่สองนะ ที่ตอนนี้เอ่อทุกคนก็เล่นกันนะ โอเคครับ เหมือนเดิมนะ ก่อนจะเข้าไปดูเกมก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของผมนั่นเองนะ โอเค แล้วก็ไปดูในเกมกันเลย let's go ช่วงแรกตอนที่ไม่มีคนนะครับ ให้เน้นเปิดหีบสีทองอันนี้นะ เพราะว่ามีโอกาสได้ของแดงเยอะนะครับ ผมเปิดมาก็ได้ของแดงเยอะอยู่นะครับ ทั้งมีอันนี้ก็ เพิ่งพูดนะครับ ได้ของแดง แต่ว่าอันนี้อาจจะไม่ดีเท่าอันอื่น แต่ก็ถือว่าดีนะครับที่ได้ของแดงนะ ที่เห็นอย่างนี้เม็ด
High value chests here.
เล็กๆอย่างนี้นะครับ ราคาเป็นหมื่นเลยนะ ก็สามารถเอาไปคราฟเป็นอาวุธสีแดงได้ด้วยนะครับ เอาหีบนี้ก็ถูกเปิดไปแล้ว วิ่งมาตั้งครึ่งแมปแล้วนะครับ ก็ยังไม่เห็นคนเลยนะ เห็นแต่หีบที่เปิดแล้วนะ นี่คือเพิ่งพูดก็มาเลยนะครับ ให้เกียวหลบไปก่อนนะ เจอนักสู้นะครับ ให้ เอ่อ ให้เน้นระยะนะครับ ต่อไปนะ เราเป็นโจรนะครับ เราสามารถใช้หน้าไม้เพื่อโจมตีไกลได้นะครับ เพราะเรามีพิษด้วยนะ เจอปืนกลไป หน้าไม้ก็ปรับใหม่ก็ค่อนข้างดีเลยนะครับ แต่ว่า skill อันเก่าก็จะดีไปอีกแบบนะครับ เพราะว่ามันจะทำ damage เอ่อ เป็นชุดเดียวนะครับ แรงๆชุดเดียวเลยนะ แต่ว่าปรับมาใหม่ก็จะเป็นแบบที่ยิงรัวขึ้นนะครับ ก็ดีคนละแบบนะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่าผมจะชอบแบบเก่ามากกว่านะ ที่จริงแล้วอาชีพโจรนะครับ ผมไม่ค่อยอยากเล่นนะ เพราะผมไม่ชอบนะครับ ตัวมันค่อนข้างบางแล้วก็ เอ่อ ว่ายังไงดี เออ ก็มีแค่บางแหละที่ผม มัน มันเสียอย่างเดียวก็คือบางนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ ต้องใช้ skill play เยอะหน่อยนะ ต้องหลบนี่หลบนั่นนะครับ ถ้าเราไม่ชำนาญจริงก็ผมว่าไม่ควรเล่นนะครับ ให้เล่นอาชีพอื่นเลยนะ แล้วเราก็ค่อยๆฝึกไปในโหมด ไม่ใช่โหมดยากนะครับ ให้ฝึกในโหมดปกติไปก่อนแล้วกันนะ ถ้าอยากเล่น แต่ว่าผมเล่นอาชีพอื่นแล้วผมเจอโจรคือผมสู้เขาไม่ไหวนะครับ เพราะกด skill แม่นเกินนะ เขาสามารถหลบ skill ผมหลบการฟันของผมได้นะ ผมเลยคิดว่าจะไปฝึกก่อนแล้วกันนะ ก่อนจะมาทำแบบคลิปเต็มๆ แบบ gameplay ดีๆให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ คลิปนี้ก็ดูการเล่นไปก่อนแบบนี้ก่อนนะครับ อาจจะไม่เก่งนะ เฮ้ยมีคนมีคน อ้าวยืนนิ่งเหมือนว่าจะ เอ เอฟ เค นะครับ ต้องขอโทษแล้วกันนะ มันเป็นเกมนะครับผมก็ต้องการของนะครับ อ้าวเป็นเซตทองว่ะ มันว่าเขาจะเน็ตหลุดหรือเปล่า อ้าว เปิดมามีของม่วงเฉย น่าจะเขาน่าจะเก็บเป็นสมบัตินะครับเป็นสี เฮ้ยอันนี้ใช่ไหมที่เป็น ที่หน้ากิจกรรมอะตรง ที่มันเป็นรูปปั้นนะครับรูปปั้นถือดาบนะ ให้เราไปสุ่มตรงนั้นหรือเปล่านะอันนี้ ไม่รู้นะครับ มันเหมือนกันเลยนะ ดูจากมินิแมปแล้วก็น่าจะตีบอสได้นะครับ ถ้าไม่มีคนมานะ เดี๋ยวผมลองตีบอสดูแล้วกันนะว่าเราจะ สู้ได้หรือเปล่านะครับอันนี้เป็นบอสแบบใหม่นะครับ ไม่ใช่บอสควีนเหมือนเดิมนะอันนี้จะเป็นกากอยนะครับ หลบไปก่อน อ่า pattern ก็จะคล้ายๆเดิมนะครับเหมือนกากอยปกติเลยนะ ผมคิดว่า บอสตัวนี้น่าจะไม่ยากเหมือนบอสควีนนะครับ นี่แค่เดินเดินไปก็หลบได้แล้วนะ นี่ แต่ว่าเขา สามารถพุ่งมาโจมตีระยะไกลของเราได้นะครับ แต่ว่าเราเล่นโจรนะเราก็สามารถ ใช้ skill หลบได้นะครับก็มี skill หลบเยอะนะ ตีวนไปครับจนกว่าเขาจะตายนะ นี่ ไม่ยากนะครับไม่ยากนะสำหรับ สำหรับบอสกากอยตัวนี้นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเกือบตาย แรงจัด เอ้ยหมอบหมอบก็หลบหมอบก็หลบ แต่ว่าผมมี skill หลบนะครับผมไม่หมอบนะ ดูให้ดีๆนะครับ skill เขาโอเคจัดการได้นะครับ สำหรับบอสตัวใหม่นะครับผมว่าไม่ยากนะครับผมว่าคิดว่าทุกคนน่าจะ สู้ได้สบายนะครับ โอเคเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าจะได้สมบัติอะไรกันบ้าง หืมเขียวมาเลย มีทรงทองไหม ทองตั้งนิด โอ้โห เกลือนะครับ ม่วง ทองมาแล้ว ต้องมีทอง อือหือ ทองไหม ม่วงสองนะครับ จังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละ ทอง อันสุดท้ายนะครับ ต้องเป็นทองแน่นอน โอเค เราออกกันดีกว่านะครับ วิ่งทั้งเกมนะครับ เจอคนแค่สองคนเอง อีกคนหนึ่งก็ เอ เอฟ เค อีก เม็ดนี้ก็เลยไม่ได้โชว์ skill เลยครับ <laughs>
Extraordinary!
The blade dances through the
โอเค หลังจากนี้ก็จะเป็นคลิปไฮไลท์แล้วกันนะครับ ในตอนที่ผมได้สู้กับคนนะ
Emotional, maluco, contação, bel, vou viver mania vibração, na fonte dos casa, te dá
Extraordinary!
No.